ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ไทรทองครับลูกศิษย์ของมาดามจิ้วนะครับ แห่งบุรีรัมย์ครับฟอร์มล่าสุดนี่ก็ชนะหลานย่าโมไว้นะครับที่โคราชส่วนก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้กลับมาภาคนี้สองไฟนะครับมีชนะน็อกเดชพานุสพงษ์อมรในยกที่สามครับโดยการต่อยหมัด แล้วก็ฟอร์มล่าสุดนี่แพ้น็อกมังกรเพชรก๊อฟไซมูลสนุกเกอร์คลับยกสามครับกลับมาภาคนี้สองไฟจบยกสามทั้งสองไฟนะครับทั้งชนะน็อกแล้วก็โดนน็อกครับ คู่นี้ไม่ควรพลาด
ไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมเลยครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนะครับแอนตาซินมอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี้รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณบริษัทบุญส่งลองแอนด์ฟู้ดเชนจำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณบริษัทแฮนดูโลไทยแลนด์จำกัด ปั๊มน้ำแฮนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้า พร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
อ่ะยกนี้ยกที่สามนะครับยกนี้นี่น่าสนใจนะครับเพราะว่าก้องบูรพากลับมาภาคนี้ไฟแรกชนะน็อกยกสามไฟที่สองโดนน็อกยกสามครับเอาละครับมาจะผ่านยกสามหรือไม่ผ่านครับมุมแดงนี่รุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองครับลากซ้ายมาจากบุรีรัมย์ครับโอ้โหแกมาเตะเต็มเอ้าโดนแข้งซ้ายไปครับทางด้านก้องบูรพาตั้งป้อมรอที่จะบวกเหมือนกันครับพี่เอก
ยกอาถรรพ์ครับยกนี้ครับ นี่ครับซ้าย เตะมาก็นี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองเตะซ้ายคืนครับหมัดซ้ายครับหมัด
โครงนี่แดงเป็นปื้นเอาซ้ายไปสวนหมัดสวนหมัดมาหมัดซ้ายแม่นนะครับก้องบูรพา รุ่งวิทยาลากซ้ายมาครับ ลากซ้ายมาดีซ้ายไปครับ ใกล้เคียงครับซ้ายคืนด้วยมาขาครับขาครับมาอาการไม่ดีครับยางแตกมาอ้าวลุกไวกรรมการยังให้โอกาสอยู่ครับโอ้โห รอดระฆังช่วยครับ
โทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโทร ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า สอง แปด สอง สี่ น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าร้านเดอะสเปซขอนแก่นลองสัมผัสได้นะครับบริหารงานโดยคุณจิ้น เจ เจ ครับโอ้ยแม่มีสะดุ้งมีสะดุ้งครับไฟแดง
อ่ะปลายยกที่สามนี่ไม่ไม่ได้โดนนับนะครับกรรมการไม่ได้นับนะครับยังให้โอกาสอยู่ครับแต่ว่ายกนี้จะต้องเอาคืนมาช่วงล่างครับพอโดนเจาะเจาะยางแล้วสะดุ้งครับอ่ะซ้ายลากมาจากบุรีรัมย์ครับรุ่งวิทยาเอาเอามาประสานแข้งกัน ยังไม่ได้โอ้ยหมัดบวกกันด้วยครับไม่ได้โดนนับอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับอ้าวอยู่ที่ว่าใครจะคำเป้าเหมาะเจอก่อนกันครับ
โอ้แข้งซ้ายมาเตะซ้ายคืนครับ ซ้ายของรุ่งวิทยาครับ ซ้ายมาอีกแล้ว นี่ครับพยายามจี้ไปที่ตำหนิครับ ตำหนิอยู่ด้านล่างครับตำหนิอยู่ด้านล่างครับ ซ้ายเตะจอล่างครับอ้าวเจอเจอแข้งของรุ่งวิทยาครับหวดล่างแล้วนี่ครับจับได้เกี่ยวได้เทซะเลย
โอ้โหอ่ะไม่เป็นสนครับมาตอนนี้ โอ้ยมาตอนนี้หาเรื่องชวนทะเลาะแล้วครับรุ่งวิทยามาเป็นฝ่ายก้องบูรพาตอนนี้เปิดเกมตั้งรับตั้งรับแล้วก็รอดักครับโอ้โหดูมารุ่งวิทยาเดินทำดีโอ้ยนี่ครับมาฮุกซ้ายลุกเร็วเหมือนกันครับกรรมการให้โอกาสเช่นกัน
โอ้ไม่นับนะครับมาแต่เสียอาการเลยครับพอออกมาถอยแล้วโดนซ้ายอ้าวทำท่าทำท่ามาจะหยุดไปเหมือนกันนะครับก้องบูรพาโอ้ยกนี้ทำได้ดีเลยครับรุ่งวิทยาครับ
ไม่แน่นอนซะแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้ยไม่แน่ไม่นอนซะแล้วเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยส่งท้ายแบบไหนครับคู่เอกครับหมัดซ้ายหมัดซ้าย โอ้แต่แหมหมัดเมื่อสักครู่นี่ต่อยไป เล่นเอารุ่งวิทยาผวาเหมือนกันนะครับหมัดของก้องบูรพาครับ เดินต่อลุยต่อครับ แข้งซ้ายของรุ่งวิทยาหมัดซ้ายแทงซ้ายของ ก้องบูรพาครับ
โอ้โหดูมาสุดมันเลยครับคู่นี้มาโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชมาเรียกว่าจัดไว้ถูกที่ถูกคู่ถูกเวลาโอ้ยมาบัดมาสองคืนดูครับมาในในไปเข้าไปรุ่งวิทยารุ่งวิทยามาสามเข่าแล้ว
โอ้โหใครไม่ได้ดูคู่นี้เสียดายแทนครับเสียดายแทนครับนี่แหละครับถูกที่ถูกเวลาชายโคงไม่ไปหมดอ้าวซ้ายคืนไปครับซ้ายประสานกันทางทางเดียวทางเดียวกันครับว่าสุดมันเลยครับอ่ะลากซ้าย
ใหญ่พร้อมด้วย คุณจิ้นเจเจนะครับคุณจิ้นเจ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 ปอซาวน่าและเดอะสเปซขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อครับสามนาทีสุดท้ายชิงดำแน่นอนนะครับสี่ยกไว้ข้างหลังเลยครับดูผลงานยกนี้มุมแดงรุ่งวิทยาก้องบูรพาน้ำเงินเอาเกี่ยวสวนหมัดมาครับโอ้ยังใกล้เคียงคู่ขี้สูสีครับถูกที่ถูกเวลาครับกรรมการนะสับมือชกสุทันปุเขตลากมาครับลากซ้ายมาซ้ายไปครับสวนด้วยหมัดอ่าใกล้เคียงครับสองนาทียี่สิบวิครับ
ค่อยๆขยโยกเข้าไปครับก้องบูรพา เตะซ้ายจิ้มซ้ายจิ้มซ้ายมีจิ้มซ้ายครับโอ้ อ่า พยายามขึ้นคอพยายามขึ้นบนมัดไว้ก่อนครับรุ่งวิทยา แยกมาครับบีบหัวใจนะครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ออกแบบไหนยังห้าสิบห้าสิบครับ ยังไม่รู้ว่าขาวหรือดำ สูงหรือต่ำครับเอาเตะซ้าย เอาคืนหรือเปล่าครับ ขยับเข้ามาครับ เตะซ้ายรุ่งวิทยา ต่างคนต่างเตะซ้ายนี่หลุดหลุดเหมือนกันครับต่างคนต่างหลุดครับช็อตสุดท้าย
อาจจะต้องลุ้นกันถึงตีนสุดท้ายครับตีนซ้ายสุดท้ายครับจะเป็นของใครครับพี่บอล
โอ้นี่จับจ้องอยู่ที่อาจารย์สุทันปลูกเขตรับใบสุดท้ายไปไหนครับ ไปไหนครับมุมแดงครับโอ้โห รุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองพลิกล็อกอุตลุดอีกแล้วดูครับแม่แอคท่าหล่อเลย
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี